สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะในรายวิชาศิลปะนะคะ พบกับคุณครูนะคะ คุณครูชื่อคุณครูกิฟต์นะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนเรื่องการวาดเส้นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้การวาดเส้นเนี่ย นักเรียนจะต้องรู้ก่อนว่าศิลปะเนี่ยคืออะไรนะคะ ศิลปะนะคะคือความงามที่เราเนี่ยรับรู้ได้ด้วยการมองเห็น หรือรับรู้ได้ผ่านทางจิตใจนะคะ ศิลปะเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันไม่ว่านักเรียนจะเดินทางไปที่ไหนนะคะ นักเรียนก็จะเจอหรือว่าพบกับศิลปะนะคะ ศิลปะที่นักเรียนพบอาจจะเป็นงานปั้นงานแกะสลัก หรือว่างานก่อสร้างตึกราบ้านช่องต่างๆ ก็ถือว่าเป็นศิลปะ แม้กระทั่งการแต่งกายของนักเรียนนะคะ เสื้อผ้าที่มีเครื่องประดับก็ถือว่าเป็นศิลปะเช่นกันนะคะ ต่อมานะคะคือความงามของศิลปะ เรามาดูกันว่าความงามของศิลปะเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยคือความงามที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ ดอกไม้ หรือสรรพสัตว์ต่างๆที่เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะคะ ต่อมาคือความงามที่มนุษย์สร้างขึ้น ความงามที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยมีอะไรบ้างคะไม่ว่าจะเป็นอาคาร รถ หรือว่าตึกราบ้านช่องต่างๆนะคะ สุดท้ายเลยคือความงามจากจินตนาการของศิลปิน ศิลปินเขาจะจินตนาการแล้วก็วาดออกมานะคะ โดยผ่านทางการวาดภาพต่างๆต่อมาเราจะเริ่มเข้าสู่บทเรียนเลยคือเรื่องเส้นนะคะ เส้นเนี่ยเป็นพื้นฐานของการวาดภาพทุกชนิดเลย นะคะ เป็นการลากจุดจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง ซึ่งเส้นแต่ละเส้นเนี่ยก็จะมีความรู้สึกที่แตกต่างกันดังต่อไปนี้ อันแรกเลยคือเส้นตรงนะคะ เส้นตรงเนี่ยเขาจะให้ความรู้สึกเกี่ยวกับความมั่นคง ความแข็งแรง ต่อมาคือเส้นเฉียงนะคะ เส้นเฉียงเนี่ยจะให้ความรู้สึกเกี่ยวกับความเอ็นเอียง ความไม่มั่นคงต่างๆ ต่อมาเส้นหยักจะให้ความรู้สึกเหมือนกำลังจะหักนะคะ มีความค่อนข้างน่ากลัวอยู่เล็กน้อย ต่อมาคือเส้นโค้ง เส้นโค้งเนี่ยจะให้ความรู้สึกลื่นๆมนๆนะคะ ต่อมาคือเส้นโค้งแบบต่อเนื่อง เส้นโค้งแบบต่อเนื่องเนี่ยจะให้นักเรียนลองจินตนาการถึงลักษณะของคลื่นนะคะ ลักษณะของคลื่น จะมีความรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวไม่หยุดนิ่งนะคะ มีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาเลย ต่อมาคือเส้นประนะคะ เส้นประเนี่ยจะให้ความรู้สึกเกี่ยวกับความคลุมเครือ มีความค่อนข้างไม่ชัดเจน ต่อมาคือเส้นตรงแนวนอน จะมีความรู้สึกเกี่ยวกับความรู้สึกสงบราบเรียบนะคะ สุดท้ายเลยคือเส้นขด เส้นขดเนี่ยจะให้ความรู้สึกเกี่ยวกับการเคลื่อนที่การหมุนเวียนตลอดเวลานะคะ พอเราได้เรียนลักษณะการวาดเส้นแบบต่างๆแล้วนะคะ เราก็จะมาดูกันว่าการวาดเส้นแบบต่างๆเนี่ยเขาวาดกันยังไงนะคะ ไปดูกันเลย
เส้นที่ 1 เส้นตรงแนวตั้ง เราจะทำการลากเส้นจากด้านบนลงสู่ด้านล่างในลักษณะตรง เส้นตรงแนวตั้งจะให้ความรู้สึก มั่นคงแข็งแรง ต่อมาเส้นที่2นะคะ เส้นตรงแนวนอน เราจะทำการลากเส้นไปทางด้านขวามือในลักษณะตรง เส้นตรงแนวนอนนี้จะให้ความรู้สึกถึงความราบเรียบ สงบนิ่ง ดูกว้างค่ะ เส้นที่3 เส้นเฉียง เส้นเฉียงนี้เราจะสามารถเฉียงไปทางขวาหรือซ้ายก็ได้เช่นกันนะคะ เราจะทำการลากสู่ด้านบนในลักษณะเฉียง จะเฉียงลงสู่ด้านล่างก็ได้เช่นกันค่ะ เส้นเฉียงให้ความรู้สึก ไม่มั่นคง ไม่แข็งแรง และไม่ปลอดภัยค่ะ เส้นที่4 เส้นหยัก เราจะลากเส้นเฉียงสู่ด้านบน และเฉียงลงสู่ด้านล่าง อย่างต่อเนื่องกันนะคะ เส้นหยักนี้ จะให้ความรู้สึกถึงความ ขัดแย้ง ตื่นเต้น ดูน่ากลัว เส้นที่5 เส้นโค้ง เราจะทำการลาก โค้งสู่ด้านบน หรือ โค้งสู่ด้านล่าง ก็ได้เช่นกันค่ะ เส้นโค้งให้ความรู้สึกอ่อนโยนดูนุ่มนวล ต่อมานะคะ เส้นที่6 เส้นคลื่นจะมีลักษณะคล้ายกับเส้นโค้ง แต่จะมีการลากต่ออย่างต่อเนื่องกันนะคะ เส้นคลื่นนี้จะให้ความรู้สึกถึงความเคลื่อนไหว ไหลลื่นอย่างต่อเนื่องกันไปนะคะ เส้นที่7 เส้นม้วนหรือเส้นก้นหอย เราจะทำการลากหมุน ม้วนในลักษณะเป็นวงกลมนะคะ เส้นม้วนหรือเส้นก้นหอยนี้จะให้ความรู้สึกมึนงงเคลื่อนไหวอย่างไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ ต่อมานะคะ เส้นที่8 เส้นสุดท้ายนะคะ เราจะทำการลากไปทางด้านขวามือ เว้นระยะห่างของเส้นนะคะ เส้นปะนี้จะให้ความรู้สึกถึงความไม่ชัดเจน การขาดหายนะคะ
เมื่อเราเรียนรู้เรื่องการวาดเส้นแล้วนะคะ นักเรียนสามารถนำเส้นต่างๆเนี่ยมารวมกันจนเกิดความหมายอีกแบบหนึ่งได้นะคะ อย่างตัวอย่างที่ครูยกขึ้นมาให้ด้านบนนะคะ เขาก็จะมีการนำเส้นวงรี วงกลมนะคะ แม้กระทั่งเส้นตรงเนี่ยมารวมกันจนทำให้เกิดความหมายในรูปก็คือรูปอะไรคะรูปน้องสุนัขนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันที่แบบฝึกหัดกันเลย แบบฝึกหัดในครั้งนี้นะคะ ครูจะมีตัวอย่างให้นักเรียน โดยให้นักเรียนเนี่ยวาดเส้นตามรูปแบบที่ครูกำหนดให้นะคะ พร้อมทั้งให้นักเรียนเนี่ยระบายสีให้สวยงาม พอทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปลงในอัลบั้มด้วยนะคะ แล้วคุณครูจะเข้ามาตรวจค่ะ สุดท้ายนี้ให้นักเรียนนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย แล้วก็พบกันตอนเปิดเทอมนะคะ บ๊ายบาย